แล้ววันหนึ่งอ่ะมีคนมาไอ้นี่แล้วไปบล็อกอ่ะมีคนมาพูดไม่ดีแล้วบล็อกอ่ะ แล้วทางนั้นเขาก็มาบอกว่าป้าอยู่เขาบอกว่า มีอะไรมีเรื่องอะไรเขาก็พิมพ์มาแหละมีเรื่องอะไรทำไมบล็อกแล้วปิดไปทำไมล่ะอย่าปิดเลยอย่าปิดอะไรเงี้ยให้ใส่รหัสหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ป้าอยู่ก็ดีเนาะ ให้ลองดูให้ลองทำอะไรนะคะ ยินดีด้วยนะคุณผ่านอะไรนะไอ้นู่นไอ้นี่นะ จะให้รออีก เดือนหนึ่งอาจจะ2 สัปดาห์หรือเดือนหนึ่ง พอบอกเดี๋ยวนี้อีก3 ชั่วโมง <laughs> ผ่านแล้ว <laughs> เขาทำงานไวจริงๆ <laughs> แล้วตอนนี้ให้ลงสมัครอะไรนะสมัครสมาชิก <laughs> ไม่มีคนดูเลย <laughs> สมัครสมาชิก <laughs> บอกลองดู <laughs> เขาพิมพ์มานะเขาไม่ได้คุยด้วยนะ <laughs> เขาเป็น AI ป้ายูคือ AI นะคะดับตลอดเลยอ่ะ ป้ายูเขาเป็น AI นะคะ ดับตลอดเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปตลาด ตบหัวพี่เขาทำไมอ่ะตบหัว เจ้าอย่าหวังทำไมคะ พี่เขาอุตส่าห์มาอยู่ของเขาคนเดียวนะ เขาเรียกว่าเอกเนกพี่เขามาเอกเนกคนเดียวมาหาเรื่องพี่เขา ถือว่าหล่อเหรอหรือถือว่าหล่อใช่ไหมเราอ่ะเป็นตาน้ำข้าวตาน้ำข้าวใช่ไหมเราอ่ะ แม่น่ะนะมองหนูหนูก็ หน้ามนต์ดังเสียงน้อยซอยซอย เสียงน้อยเสียงน้อยซอยซอย ขอทำไฮไลท์หน่อยนะคะเพราะไม่มีใครดู ไม่มีใครดูของอาหาร นั่นคืออะไรเนี่ย มีอะไรติดอยู่ รักเธอทุกคนด้วยดวงใจ แม่ยอดรักยอดอะไร รักมันไปดังใจ ปอนั่นคืออะไรไม่เข้าใจเลยอ่ะ เรา ไปตลาดซื้ออะไรบ้างคะ อาหารหมา